สวัสดีครับมาพบกับผมช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกรณีที่เราติดตั้งแอร์ใหม่นะครับ ได้ไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์บางตัวก็ได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งแอร์ก็ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับและกรณีที่เราย้ายแอร์จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ ได้ไม่กี่วันแอร์ก็ไม่เย็นไม่ฉ่ำนะครับก่อนหน้านี้แอร์ก็เย็นดีนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับก็ไม่เย็นนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมีจุดรั่วซึมนะครับของน้ำยานะครับ จุดรั่วซึมก็ อาจจะมี2จุดใหญ่ๆที่เราตรวจเช็คนะครับคือจุดข้อต่อแฟร์นะครับหลังคอยเย็นนะครับที่จะไปคอยร้อนนะครับนี่นะครับ อาจจะ แฟร์ไม่ดีนะครับ ปากแฟร์อาจจะแตกหรือจะคัตเตอร์ไม่คมตอนตัดนะครับทำให้ จุดแฟร์ตัวนี้ แตกนะครับ ไม่เรียบนะครับเวลา น็อตกวดเข้าไปก็ทำให้น้ำยา รั่วซึมออกได้นะครับ หรืออาจจะกวดไม่แน่นนะครับ กวดน็อตไม่แน่นจุดที่2ก็คือ ตรงนี้นะครับ ข้อต่อตรงชุดคอยร้อนนะครับก็เหมือนกันนะครับ เราก็เช็คทั้งจุด หลังคอยเย็นและจุดข้อต่อคอยร้อนนะครับ ก็มีลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ1อาจจะ แฟร์ไม่ดีนะครับ อาจจะ ตัวแฟร์แตกนะครับท่อแตกนะครับเวลาประกบกันก็ไม่สนิทนะครับ2อาจจะกดน็อตไม่แน่นนะครับ ก็ลองเช็คกันดูนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับขอขอบคุณครับ